สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสัมภาษณ์ชื่อเรานะคะใครชื่อเล่นอะไรให้บอกคุณครูด้วยนะคะอ่ะเริ่มจากคนที่หนึ่งชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่อเล่น
ชื่อน้องพิมพ์ค่ะ ชื่อน้องข้าวหอมค่ะ
กับ ข้าวหอม
น้องโฟกัสค่ะ
อู้พูดค่อย
น้องโอชินค่ะ น้องพอสครับ น้องโตโต้ครับ น้องหมากครับ น้องเนม่าครับ น้องเนปจูนครับ น้องไปครับ น้องไอครับ น้องโตโน่ครับ
นี่ใครที่หน้าตาดียกมือค่ะใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีที่สุดในห้อง โอ้มีเอามือลงค่ะใครสวยที่สุดในห้องยกมืออ่าไม่มี ไม่มีมองหน้ากัน ใครมีแฟนแล้วยกมือค่ะใครมีแฟนแล้วอ่ะค้างไว้ก่อนใครมีแฟนแล้วยกมือ อ่ะยกมือเดี๋ยวนะคะ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนนะคะอ่ะมือลงเต้นยกมือขึ้นค่ะใครอยากออกกำลังกาย อ่ะผู้หญิงมีไหมผู้หญิงไม่มีอ่ะมีแต่ผู้ชายนะคะฉะนั้นจะให้นักเรียนหญิงเข้ามานั่งดูนักเรียนชายออกกำลังกายนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะถ้าพร้อมถ้าเตรียมหนึ่งสองสามตุ้งแฉ่ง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 
น้องพอสครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจ
ผมชื่อน้องโตครับ
อยากเป็นอะไรคะ
ทหารครับ
ทหาร
ผมชื่อน้องเนม่าครับ
โตขึ้นอยากเป็น
วิศวกร
วิศวกร น้อง
น้องเนปจูนครับ
โตขึ้นอยากเป็น
นักขายของครับ
นักขายของ
นักขายของขายของเลย
น้อง
ผมชื่อน้องไอซ์ครับอยาก
โตขึ้นอยากเป็น
ตำรวจครับ
ตำรวจ
ผมชื่อน้องโตโน่ครับ
ค่ะโตขึ้นอยากเป็น
ตำรวจ
โอ้ท่าหล่อคนละหนึ่งท่าค่ะท่าหล่อท่าเด็ดของตัวเองอ่ะหนึ่งสองสามหันมาค่ะหันมา ท่าหล่อคนละหนึ่งท่านะคะโอ้มีแต่คนหล่อๆห้องนี้ อ่ามาใกล้ๆ โอเค